ก็เรามาทดสอบดูครับว่าข้อข้อมือของแอดมินชายครับ เริ่มหายยังครับ ก็ครั้งที่แล้วยังปวดข้อมือนะครับ ก็มาดูครับ อาการน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เออ แสดงว่าดีขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ อาการก็คือดีขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ สามารถก็คือวิดพื้นได้แล้วนี่ครับโอ้ยหายไวมากเลยครับ วันก่อนยังปวดข้อมือเลยนี่ก็มีอาการเจ็บเล็กน้อยครับ แต่ก็คือครั้งหน้าผมก็ยังไม่ให้วิดนะครับ ก็คือผมจะให้ dip อย่างเดียวนะครับ แปลกไหมครับ ทำในสิ่งยากได้ไม่ปวดข้อมือ แต่พอมาวิดพื้นก็ปวดข้อมือทันทีนะครับ นี่แค่ทดสอบเฉยๆนะครับ ก็นี่แหละครับผมเพราะว่าการวางมือนะครับ ลักษณะของ dip มันจะไม่งอครับ คุณสังเกตดูคนที่ dip แขนมันจะตรงดิ่ง มันจะไม่งอแต่เมื่อไหร่ปุ๊บคุณวิดพื้นลงดูครับ แขนคุณจะงอครับ เห็นไหมคุณสังเกตดูการจัดระเบียบพอแขนงอปุ๊บ หลายคนวิดพื้นไม่ได้ครับ แต่ dip ได้ครับ นี่คือเรื่องจริงครับ พอวิดพื้นก็ปวดข้อมือ ก็เลย dip อย่างเดียวก็เดี๋ยวผมดูถ้าไม่หายนะ ยังไงครั้งหน้าผมก็ให้ dip อย่างเดียวเลย เพราะว่าผมดูแล้วก็สาม สามสิบเซต จริงๆนะ ไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะยี่สิบถึงสามสิบเซตครับ ที่ผมดูนะ <laughs> ถ้าถ้ามาฝึกสิบเซตไม่พอครับ ถ้าคุณวิดพื้นไม่ได้ ปกติพี่เขาฝึก ห้าท่านะครับ ท่าละหก ห้าห้ายี่ห้าก็ประมาณสามสิบเซตนะครับ ก็อย่างน้อยอ่ะ พี่เขาจะต้อง dip ยี่สิบเซตขั้นต่ำ นั่นแหละครับ ถ้าน้อยกว่านั้นไม่ได้นะครับ แต่ถ้า dip ได้สามสิบเซตยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็มาลองทดลองเฉยๆนะครับ ว่าข้อมือหายปวดด้วยกันนะครับ ก็ท่านี้มันทำให้เสียเวลานะครับ ท่า incline push up ครับสำหรับคนที่ dip ได้แล้วแต่ว่าต้องบอกว่าพี่เขาปวดข้อมือเขาแค่ทดลองเฉยๆนะครับ แต่ถ้าให้ฝึกจริงๆผมไม่ฝึกครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ พออีกสามเดือนครับ ก็คงไม่นานนะครับ ผมบอกเลยว่าพี่เขายังไงก็เปลี่ยนแน่นอนครับ ก็รุ่นต่อไปก็เตรียมตัวนะครับ ผมบอกเลยสำหรับรุ่นที่สี่นะครับ เดี๋ยวรุ่นที่สี่จะมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตตลอดเวลานะครับ สุดยอดครับร้อยแรงครับ ตื้อๆครับ